หลังให้รู้เว้ย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ไอ้เหี้ยเนี่ยทาจิเหี้ยคนที่ตึงที่สุดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทาจิคนนี้แบบไอ้เหี้ยเคยหนึ่งหนึ่งกูละสัตว์ถึงเขาจะแพ้กูแล้วเนี่ยเขาเล่นห้าห้าได้แบบเก่งมากสัตว์
โอวี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูเรียกพอสวรรค์นะ
วันก่อนกูไปหนึ่งหนึ่งกับทาจิเมโซหกเวียดนามมากูแพ้เขาสิบแปดต่อสิบเก้า
โอ้ ตึงจัด
ทาจิเมโซคนนี้ติดเมโซมันละเจ็ดเจ็ดเจ็ดเมโซติด นามว่าหนำปง
แรงลม
แรงลมแรงลมก็มา
ไอ้
เหี้ยไวยเถอะ
ยิงเพื่อหวังผล
แรงลม
เฮ้ย ตึงไหมครับตึงไหมครับ
กูตลบบนเล่นดีกว่าไม่มีทำตลบเล่นบนเล่นแม่งเลย
เออยิงเพื่อหวังผล
เวทปลาเวทปลาเวทปลาเวทเวทเลสเวทเลสเวทเลสยับเวทเลสยับ มึงมาดึงเลสออกดิมึงดึงเลสออกดิ
มึงมึงใครใคร
มาดึงเลสไอ้เหี้ยมึงมาดึงมาดึงเลสกูดิดึงเลส
มึงมึงกูโดนประกัน
อะไรเพื่อนเคลียร์กลางเสร็จไปหา
เพื่อน
โอ้ตังกู
เพื่อนสวัสดี
มึงตายได้แต่
ยิ
มึงมันยังไม่ตายเหรอ
ขอโทษครับขอโทษ มึงเอากูมาฆ่า
มึงยังไม่ตาย มันเป็นไปไม่ได้แม่เหี้ยปากกูสัตว์ เหี้ยกูยัดแม่เหี้ยเวฟเวฟแตกสัตว์เวฟแตกเวฟหี เนี่ย
ฟังกูก่อนใจเย็นๆลมๆไว้
หีหีไว้นะหนุ่มๆ
เดี๋ยวนี้กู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 เล่นพอร์ตตะวัน
ยึดใจหีไว้นะจ๊ะ
นี่นี่กูไม่รู้เขาทำกันทำไม ไม่ไงเจ็บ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 
ใจเย็นๆใจหีไว้
กูหาไว้ครับ
นะ เอ็นดอร์ฝั่งนั้นหยิบฟาร์มมาแต่ไม่ฟาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเจ็บไอ้นี่มันเจ็บ เจ็บเจ็บใช้ได้เจ็บมาก เจ็บอู้เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากมาก
มึงดูเอ็นดอร์เพื่อนมึงดูเอรันดอร์มันมึงดูเอรันดอร์มัน ดูเอรันดอร์
ตับตับต้อยใช่ไหม
เพื่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงเองเพื่อนรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูจะบินเปิดไฟทำไฟให้ดู
นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ต้องแบบไฟตายอ่ะเอ้ยไอ้นนท์มึงเชื่อไหมว่าไฟตายเชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหมไฟตาย
ไม่เชื่อไปปิติ
แน่ใจนะ
ไหน เหมือน
แน่ใจนะ
เฮ้ย กูขอได้ไหม
ดูเป็นไงการเปิดไฟขั้นสูงสุด ระดับ
เอากูมันทำอะไร
บุกเข้าซ่องอย่างกับหีหมา หีไม้กว้างใจคน จำไว้
กูเปิดหมดมังกรแล้วตีมังกรกันไหมอ่ะ
ได้ได้ได้หีไม้กว้างใจ ยังกว้างใจของมึงเลย
เอ้ยมังกรมันล็อกมันล็อก เขาบอกว่าเอลสูซูมแรงมากเลย พูดจริงด้วย
จริง แรงมาก
เอา แต่จีเอาของผมอ่ะฟ้องแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆนะ อย่าซีเรียสดิเพื่อนซีเรียสเยอะต้องเติมนมนะเว้ย
เอ้ยดูดู ยิงเพื่อหวังผล นี่ไง
เวฟการของกูเย็ดแม่หน้าหีตีสัตว์พ่อมตายเย็ดแม่หี
ใช่เอ้ยพ่ออันนี้พ่อตามพ่อตามล้อไอ้เหี้ย
ต้นไม้ของพ่อ ต้นไม้ของพ่อ
ข้าวสิเอา
อ้าวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเราตามกูเย็ดแม่
An ally has been defeated. ไอ้เชี่ยนี่มันห้าวไอ้เชี่ยนี่มันห้าว
เอาเอ็นดอร์แม่งเลยเพื่อน
อยู่ไหนอะ ไปขอ
อ่ะก็อยู่บอเอาแค่เอาบอ
ดูดูดู
เอาแม่งเลย
ไอ้กูกู กูมันทำอะไรที่นี่ ไอ้ผมเลือดอะซื้อให้ไม่ได้อะกลับมาแล้ว
เรือเรือเรือนี่เรือสัตว์เอ้ย อีหน้าสัตว์บ้าไปยึดแม่
เฮ้ยเอา
ไม่
โอ้
ที่ ที่อยากกูอย่างเอาไอ้สัตว์นานทีกูจะเจอเล่นจะเจอเล่นจะเจอคนเล่นหยาเป็นไอ้เหี้ยนอนควายหมด
แต่ อันนี้เขาเรียกฟุก
อือหือ มึงก็พูดเกินไปเพื่อน เหี้ยป้อมกลางกูจัดไปแล้วเย็ดแม่ตอนนี้ป้อมกลางกูเต็มที่เลยมันแตกหมาเลย มันไปแก๊งตัวใช่ไหม
โอ้
เอาไป
ย ยิงผู้วางผลนะ นั่นไง
กูจะไม่ ครอบครัวต้องมาก่อนสิไม่นะครอบครัว
จะเอามัน
ไม่นะมึงรอกูได้เลย
เออ
ยิงให้
ยิงเพื่อหวังผลไอ้เหี้ยมึงจะดึงหลบทำไม
เก็บเก็บเก็บมากโป่งฟองตาย นะ
ให้ให้กูโชว์หน่อยไม่ได้อะ
ตูมไว้ไว้ตายเชื่อกูดิมึงตายไว้ตาย
เอ้าอ่ะ
รอเช้าโมงพอดี
โอ้ มา
เห็นไหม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 
ให้ให้ให้ผมให้ผมเร็วกว่า วันนี้ผมจะไม่มีระเบิดละให้หน่อยก็ได้ เออปัดขวาเพื่อยิงผล นี่
คมคมหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดแต่แต่นี่เหี้ย
กระสุนพระราชทาน
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
ไอ้ทาจิขอล้างดิ
นี่ว่าวไหล
ไม่ดิ ขอโล่ขอโล่ตอนนี้ต้องใช้โล่เยอะๆเป็นเหี้ยอะไรทาจิน่าเป็น
โอ้โหโว้โว้โว้เย่โน่โน่
โอ้ยเหี้ย เฮ้ย อ่าเหี้ยต้นไม้ของพ่อสัตว์
อะไรนี่
มากโลกสวยมากโป้งพ่อตาย
มาเดี๋ยวมาไปเลย
ต้นไม้ของพ่อแบบลูก ที่แบบโลกสวยมากเฮียทำให้เอ็กคิวเนี่ยกูว่ากูตายหาตายโหงแล้ว
นี่ไงนี่ไง
รักป้าแบบพี่แบบขอตึงๆนะครับพี่แบบเจ็ดศูนย์นะครับ
เป็นพระราชทานรู้จักเปล่าเนี่ย
ทาจิขอโล่ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งออกออร่าบัฟเพื่อนใจเย็น
สวัสดี สวัสดีกู เย้ เอาเอาระวังมาทำอะไร เฮ้ยเขาเขาหวังเขาจะมากันทูเลนเปล่าทูเลนมันตีเว้ยไง
อ่า เอรันดอร์เทสดีเหี้ยเทสดีเหรอ เหี้ยแม่ตาย
พ่อ พ่อ พ่อกูไม่อยากทำร้ายพ่อนะกูเป็นพ่อ
ทำไมพ่อมึงไงสัตว์เจอกูเหี้ยบินสูตรวิสัตว์เจอกูเหี้ยบินสูตรวิ
เขาไม่สนใจมึงแล้ว
ช่างแม่งดีสัตว์เขาไม่สนใจมึงก็สนใจตัวเองไอ้สัตว์เขาไม่สนใจมึงก็สนใจตัวเอง เออขอบคุณที่บางทาง เกือบตายตายได้คือไม่ตายโทษทีโป่ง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 พ่องตาย เหี้ยหัวเร้อยแม่เหี้ย เหี้ยอีเวนต์สัตว์ ร้อนละ กูว่าไงเหี้ยความหัวร้อนกู
อืม มัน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 มีเส้นบางๆระหว่างเนี่ยความโรคจิตกับความหัวร้อน นี่เป็นการยิงเพื่อหวังผลนี่หวังผลผมไม่เกี่ยว
เหี้ยยิง เปิดไฟสวยนะเปิดไฟสวย แบบบินเข้าไปโง่ๆเหี้ยแล้วตายห่าหมดอะที่จริงอะ โป้งโป้งตาย เหี้ยยีน่าเกือบตายแล้วมึงสัตว์เหี้ยอีกหนึ่งนัดยิงเข้าบอลเลยมึง
กูว่ามึงเป็นตัวเหี้ยเลย
เออไปไหน
ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นไหมเห็นไหม
เห็น ไอ้เม็ดเต็มก็นำ
จบแล้วชีวิตกู
ป้อมไอ้เหี้ย ไม่ไอ้ตู่เหี้ยกว่าจำไว้ ไอ้เหี้ยตู่เหี้ยกว่า
มันมันมัน มันต้องแอคคู่ดีว่ะ
คู่เหี้ยคู่ความเหี้ยมันคู่ความที่ผ่าน
ให้อยู่ด้วยกันความที่
ไอ้คู่บันไล
โดน
อะไรความคู่ความที่ผ่านอย่างเงี้ยหรอ มึงอยากเดี๋ยวมึงดูกูนะเหี้ยเดี๋ยวกูเปิดไฟโชว์สัตว์หนึ่งต่อสี่โชว์เหี้ย
รอรอ เอาเลยเลย
เจอกู
กูยืนมองแบบแอคแอค
เปิดวอร์ดดิ เจอกูเหี้ยกูหนึ่งต่อสี่โชว์เลยสัตว์
เฮ้ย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  พ่อตามกูกลับบ้านอะไรเงี้ย
พ่อตาเลยเหี้ย
เฮ้ยมึงมึงกูเป็นคนปลูกมึงกูจะทำร้ายคนปลูกได้ไงวะ
ลากหัวรอแตกเลย
Is
เหี้ย มึงขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไปดิ
กูยิงเลย ยิงกูดูดูดูไอ้เหี้ยเอ้ย
ปุ๊บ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 เหี้ย
กูไม่เหาะลง ไม่เอาแล้วมันมันจะเอาอ่ะเฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นดาว
ตัวของเขา
TikTok
แล้วติ๊กต่อห้าว่ะ
มึงคิดว่ามึงเป็นดาว TikTok
ไงเหี้ยกระโดดไปกูแบบโง่ๆเหี้ยกูโง่ๆแล้วได้เฉยสัตว์ เหี้ยอร่อยเฉย เหี้ยอร่อยเฉย ตัวที่
ไหวเหรอ ไหวเหรอ
ไหว เดี๋ยวมึงดูกูเหี้ยกูแทงป้อมไปละ ตีป้อมไปเพื่อน แทงป้อมไปละ ว้าวหน้าบ่อแม่งเลยเพื่อน
กูเตะหลัง
เอลสูแบกลงจริงๆ
ไม่ได้แบกเขานะเขาแบกเรา
เอลสูแบกลงจริงๆ อาระอาระดูดิ โอ้โหแล้วไม่หมดเลย เย้ยังเอาเลย
The cries of the dead.